ผมน่ารักไหมครับ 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 ทำไมคุณถึงไม่ตอบ กูถามว่ากูน่ารักไหม สวัสดีครับผมนิกกี้ปูจะจากช่องนิกกี้ปูเย่วันนี้พี่นิกเนี่ยจะพาทุกคนมาแต่งหน้าฮาโลวีนภายในหนึ่งนาทีตามคำขอของน้องในคลิปที่แล้วนะครับก็พรุ่งนี้วันฮาโลวีนแล้วเนาะ เฮ้ยแค่หนึ่งนาทีแล้วก็พี่นิกไม่เคยแต่งหน้ามาก่อนพี่นิกไม่มีเครื่องสำอางไม่มีอะไรเลยพี่นิกก็เลยหาของที่พอจะใช้ได้เนี่ยเอามาใช้เนาะที่พี่นิกมีก็คือมีวัสลีน ถึงๆแนะนำนะครับไม่ให้น้องๆทุกคนเนี่ยใช้วัสลีนในการแต่งหน้านะมันยื้อเหนอะหนะมากแล้วก็มีอันนี้พี่นิกเอามาทำแทนเลือดเป็นเจลแก้ม นี่ แล้วก็มีผงธนาคาเป็นเป็นผงธนาคาเป็นแป้งปะหน้าพม่าครับเพราะพี่นิกเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลถ้าเอาผสมกับวัสลีนน่าจะได้เป็นเหมือนสีผิวเราแล้วก็อันนี้คือที่พี่นิกผสมผสมไว้ก่อนแล้วเพราะว่า ถ้ามาผสมใหม่เนี่ยภายในหนึ่งนาทีน่าจะไม่ทันซึ่งนี่เอาวัสลีนผสมธนาคารแล้วก็ใส่ไอ สีแดงๆลงไปด้วยมันได้แบบนี้เนาะ ก็มาเริ่มเลยดีกว่า เดี๋ยวเอาผ้าปิดก่อนเดี๋ยวมันจะเลอะเสื้อ อ่า <coughs> จามทุกคลิปเลย โอเคแล้วก็ภายในหนึ่งนาทีป่ะเดี๋ยวเปิดเถอะก่อน ชูดูแสงพระอาทิตย์ <laughs> หนึ่งนาทีนะแจ๊หนึ่งนาทีเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่าเอาวัสลีนมาทาหน้านะเด็กๆขอร้องจริงๆบอกเลยอย่าเด็ดขาด ถ้ามันเละๆๆแล้วก็ อ๋อเหลือยี่สิบแปดวิโอเคไม่เป็นไร มันคือทำง่ายๆแล้วก็ คือมันไม่ใช่กระจกอะมันเป็นแบบกล้องอะแล้วมันมองไม่เห็นว่าเราแต่งแล้วมันเป็นยังไงบ้าง ดูแล้วกันให้มันเละๆเละๆเละๆ อ่าคือความจริงเราก็ไม่ต้องแต่งก็ได้นะเว้ยแบบดูกระจกเอาอ่ะ คือไม่ต้องแต่งก็เหมือนหน้าศพอยู่แล้วไง เสร็จงานนี้สิวขึ้นเละแน่ อ้าวหมดเวลา โอเค ชื่อยาแย้วก็ได้แค่นี้ พอได้อยู่นะ ขอเติมสิ่งนิดนึงได้ปะ อือฮึแถวเนี้ย เออแล้วนี่เราก็เพิ่มเลือดเข้าไป คือโอเคนี่คือเสร็จแล้วหนึ่งนาทีเดี๋ยวนี้ก็จะขอต่ออีกนิดนึงให้แบบ คือที่มองไม่เห็นจริงๆนะใช้กล้องแบบ ในในไหนก็ไหนๆแล้วเอาให้เละไปเลยแล้วกัน อุตส่าห์มาแล้ว เลือดมันก็จะย้อยลงมา ปกติหน้าก็เหมือนศพอยู่แล้วเนาะ แล้ว <laughs> ก็แต่งก็อีก เห็นไหมว่าหน้าพี่นิกไม่ได้เรียบหน้าพี่นิกเละ โอเค แต่งแค่นี้แหละ อ่ะ พี่นิกจะมาแต่งเป็นผีนักศึกษา อ่าโอเคก็เอาผ้าออก ชึง เราจะแบบเละนะเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวด้านนี้ก็เละอยู่แล้วนะ เราก็จะแบบ อ่า ก็เสร็จไปแล้วนะครับแบบแต่งหน้าฮาโลวีน มันก็ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่มันก็โอเคอยู่นะ หนึ่งนาทีทำอะไรได้วะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะถ้าชอบและกด subscribe พี่นิกนะครับพูดซ้ำไหมว่ากด subscribe โอ้ซ้ำอีกแล้วเออนั่นแหละกด subscribe พี่นิกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน bye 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 ผมน่ารักไหมครับ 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 ทำไมคุณถึงไม่ตอบ กูถามว่ากูน่ารักไหม อย่าลืมกด subscribe กันนะ บ๊ายบาย สรุปว่ากูน่ารักปะ
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.